อ่ะส่วนในเหตุการณ์หนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับที่จังหวัดอ่างทองเช่นกันเป็นชายคลั่ง ก็คือเขา เอาปืนเนี่ยขู่สองสามีภรรยาว่าห้ามออกมาจากห้อง
ค่ะ โอ้โฮ
แล้วต้องการเผาเขาทั้งเป็นเลยนะฮะไปดูครับคุณผู้ชม นี่นะคุณผู้ชมนี่เป็นสภาพร่องรอยความเสียหายนี่บ้านหลังนี้นะครับภายในบ้านพักหลังหนึ่งอยู่ที่ตำบลทางพระอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองหลังเกิดเหตุนะครับนายบุญสืบอายุหกสิบสามปี
อืม
มีอาการคุ้มคลั่งจุดไฟเผาบ้านและพยายามที่จะจับสองสามีภรรยาขังในห้อง เพื่อเผาให้ตายทั้งเป็นนะครับแต่โชคดีนะฮะทั้งคู่เขาหลบหนีได้ทันคุณผู้ชมครับนี่เป็นภาพที่เขาถ่ายได้ขณะเกิดเหตุนะฮะ
อืม
ทีมข่าวสอบถามไปที่ทาง คุณรัตนาเป็นเจ้าของบ้านผู้เสียหายเล่าว่าระหว่างที่อยู่ในห้องนอนกับสามี นะคุณสามีชื่อคุณทองหยอดนะครับอยู่ดีๆนายบุญสืบคนเนี้ยเขาบอกเป็นญาติห่างๆกันนะครับแล้วก็มีอยู่บ้านใกล้ๆกันเนี่ยนำเครื่องพ่นยาเข้ามาจุดไฟเผาบ้านครับ
ค่ะ อืม
และพยายามที่จะเผารถอีกสองคันที่จอดอยู่ เห็นท่าไม่ดีครับสองสามีภรรยาก็พยายามที่จะหลบหนีแต่ปรากฏว่านายบุญสืบเนี่ยชักปืนออกมาขู่บอกว่าให้เข้าไปในห้องห้ามออกมาให้เข้าไปในห้องทั้งทั้งที่ไฟมันกำลังไหม้หนักอยู่นะครับเหมือนจะฆ่าให้ตายทั้งเป็นสุดท้ายอาศัยช่วงที่นายบุญสืบเนี่ยเผลอวิ่งหลบหนีไปทางด้านหลังบ้านออกไปได้นะครับคุณผู้ชม
อืม อื้อฮือ ขณะที่นายทองหยอดนะคะ คนที่เป็นสามีก็บอกว่าสาเหตุเนี่ยเป็นเพราะว่านายบุญสืบเนี่ยน่าจะหลอนจากการเสพยา แล้วก็หึงหวงค่ะ หาว่านายทองหยอดจะไปมีอะไรกับภรรยาของนายบุญสืบ ทั้งๆที่นายทองหยอดบอกว่าตัวเขาเองและก็ครอบครัวของเขานะไม่ได้คุยกันมาสองปีแล้วค่ะนอกจากครอบครัวของนางรัตนาแล้วก็นายทองหยอดแล้ว ยังมีนายอนุสิทธิ์เป็นชาวบ้านในละแวกเดียวกัน เกือบตกเป็นเหยื่อของนายบุญสืบที่เล่าบอกว่าเมื่อช่วงเย็นของวันที่สามพฤษภาคมเนี่ยขี่รถอยู่บริเวณหน้าวัดกาสายถูกนายบุญสืบชักปืนขึ้นมายิงไปสี่นัดไม่มีเหตุผลไม่มีสาเหตุไม่เคยทะเลาะกันมาก่อนด้วยเบื้องต้นคดีนี้ตำรวจสภ.โพธิ์ทองควบคุมตัวนายบุญสืบได้แล้วนะคะตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบปากคำและเดี๋ยวจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ